นิทานพื้นบ้านเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ครั้งหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วที่บ้านตาดทองในฤดูฝนมีการเตรียมปักดำก้าข้าวทุกครอบครัวจะออกไปไถนาเตรียมการเพราะปลู่ครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่งกำพ้าพ่อไม่ปรากฏชื่อในหลักฐานก็ออกไปปฏิบัติภารกิจเช่นเดียวกัน วันหนึ่งเขาไถนาอยู่นานจนสายตะวันขึ้นสูงแล้วรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติและหิวข้าวมากกว่าทุกวันปกติแล้วแม่ผู้ชราจะมาส่งกล่องข้าวให้ทุกวันแต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติเขาจึงหยุดไถนาเข้าพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ปล่อยเจ้าทุยไปกินหญ้าสายตาเหมอมองไปทางบ้าน รอคอยแม่ที่กำลังจะมาส่งข้าวตามเวลาที่ควรจะมาด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจยิ่งสายตะวันขึ้นสูงแดดยิ่งร้อนความหิวกระหายยิ่งทวีคูณขึ้นทันใดนั้นเขามองเห็นแม่เดินเรียบมาตามคันนา ร้อมกล่องข้าวน้อยๆห้อยต่องแต่งอยู่บนเสาแหกคานเขารู้สึกไม่พอใจที่แม่เอากล่องข้าวน้อยนั้นมาช้ามากด้วยความหิวกระหายจนตาลายอารมณ์พุ่งพ่านเขาคิดว่าข้าวในกล่องข้าวน้อยนั้นคงกินไม่อิ่มเป็นแน่จึงเอ่ยปากต่อว่าแม่ของตนเองว่าอีแกไปทำอะไรอยู่จึงมาส่งข้าวให้กูกินช้านัก กองข้าวก็เอามาแต่กองน้อยๆกูจะกินอิ่มหรือผู้เป็นแม่เอ่ยปากตอบลูกว่าถึงกองข้าวจะน้อยแต่ก็น้อยตอนแต่นั่นในดอกลูกเอ้ยล้องกินเบิงก่อนความหิวความเหน็ดเหนื่อยความโมโหหูอื้อตาลายไม่ยอมฟังเสียงใดๆจึงเกิดการบรันรดาลโทสะอย่างแรงกล้า คว้าไม้แอกดีเข้าที่แม่แก่ชราจนล้มลงแล้วก็เดินไปกินข้าวกินข้าวจนอิ่มแล้วแต่ข้าวยังไม่หมดกล่องจึงรู้สึกผิดชอบชั่วดีรีบวิ่งไปดูอาการของแม่และเข้าสวมกอดแม่อนิจาแม่ได้สิ้นใจไปเสียแล้วชายหนุ่มร้องไห้โฮสำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ ไม่รู้จะทำประการใดดีจึงเข้ากราบนมัสการสมพันวัดเล่าเรื่องให้ท่านฟังโดยละเอียดสมพันวัดสอนว่าการฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดก้าวของตนเองนั้นเป็นบาปหนักเป็นมาตุคาตต้องตกนรกอเวจีตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีทางเดียวจะให้บาปเบาลงได้ด้วยการสร้างท่าใส่กระดูกแม่ไว้ให้สูงเท่านกเขาเหินจะได้เป็นการไถ่าบาปหนักให้เป็นเบาลงได้บ้างเมื่อชายหนุ่มปรงศพแม่แล้วขอร้องชักชวนญาติมิตรชาวบ้านช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นท่าเจดีบรรจุอัฐิแม่ไว้จึงให้ชื่อว่ากล่องข้าวน้อยค่าแม่ตราบจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้มีผู้มากราบก่องข้าวน้อยค่าแม่ทุกวันเพื่อขอขมาลาโทษเหมือนเป็นการไถ่าบาปที่ทำให้พ่อแม่เสียใจบางคนเมื่อมีลูกแล้วถึงรู้ว่าบุญคุณแม่มากสุดเหลือคนานับเพิ่งรู้ว่าการเลี้ยงดูลูกนั้นยากขนาดไหนจึงมาสำนึกที่ทำให้แม่ต้องเสียใจบางก็มากราบไหว้เพื่อลำลึกถึงบุญคุณแม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทำดีกับพ่อแม่ยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ดีกว่ามาสำนึกได้เมื่อท่านจากไปถ้าเ,เพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนิทานใหม่ๆในช่องนะคะ